สวัสดีค่ะ มาพบกับพัชเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัชจะพามารีวิวรถ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า DDI นะคะ ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ทะเบียน หกกไก่ลลิง หกศูนย์หนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ สีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ ค่ะ ระยะทางนะคะที่ใช้ไปแล้วสำหรับรถคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ราคาค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่ะ มีบันไดข้างทั้งสองฝั่งเลยค่ะคุณลูกค้า ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ มาดูเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ มีโลโก้ Isuzu นะคะ ค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหน้านะคะ ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ค่ะ ให้มาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ แม็ก สิบแปด นิ้วนะคะ ค่ะ จะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ มาดูรอบคันนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีรอยขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถือว่าในส่วนของบอดี้นะคะ ก็ยังใหม่ๆอยู่นะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่ะ ก็จะสามารถพับเก็บเบาะได้นะคะ ค่ะ ดึงตรงนี้ก็สามารถเก็บพับเบาะได้เลยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ในส่วนของ อันนี้ก็คือรับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ ว่าไม่มีรอยชนหนักนะคะ น้ำท่วมใดๆนะคะ สำหรับรถเพชรยนต์ของเราคัดเกรดคุณภาพดีนะคะ รถสวยๆทุกคันเลยค่ะ สนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาเทสได้ที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของสาขานะคะ มีสองสาขา ในส่วนของที่พัดนะคะยืนรีวิวอยู่ก็คือจะเป็นสำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะ จะอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของสาขาที่สองค่ะ จะอยู่เสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะ ติดกับถนนใหญ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะคะ ว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ ค่ะ เบาะหนังของเอ่อคนขับนะคะ เขาจะปรับด้วยนะคะ ในส่วนของเอ่อไฟฟ้านะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ฝั่งตรงนู้นจะเป็นในส่วนของธรรมดานะคะ ไม่ได้ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ค่ะถุงลมนิรภัยก็จะได้มาทั้งหมดสองใบนะคะ ค่ะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ของเขาจะเป็นฟังติมังชันนะคะ ค่ะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ
Kick.
เครื่องเล่นนะคะ สามารถเล่น DVD ได้นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ค่ะสำหรับที่วางแก้วน้ำนะคะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ค่ะสามารถวางสัมภาระได้นะคะสำหรับรถคันนี้ ค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีในส่วนของลายไม้นะคะ ตัดกับในส่วนของคอนโซลสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ค่ะ ถูกใจคุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่จุดบุหรี่นะคะ ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีในส่วนของเอ่อการลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ค่ะ ปรับเก็บในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้นะคะ จะมีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของควบคุมนะคะ กระจกทั้งสี่ประตูเลยนะคะ จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลายไม้นะคะ ตัดกับในส่วนของหนังนะคะ สีครีมนะคะ เป็นสีทูโทนเลยค่ะ เบาะนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นสีครีมนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังแถวหลังด้วยเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษไหมคะ ติดต่อยกหูโทรหาพัดได้เลย เช็คดอกเบี้ยนะคะ จะสอบถามในส่วนของเรื่องฟรีดาวน์นะคะ เราก็มีนะคะ ค่ะ ตัวนี้เราจะมีกุญแจสำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องใส่เอกสารนะคะ ก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ในส่วนของที่วางแก้วน้ำของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ข้างประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ก็จะมีในส่วนของแอร์นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ทุกจุดเลยไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของที่นั่งนะคะ กว้างขวางมากเลย เวลาเดินทางไกลนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะอึดอัดนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะ รายละเอียดต่างๆที่พัดแจ้งไปก็จะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า DDI นะคะ เกียร์อัตโนมัติสีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เลขไมล์นะคะที่ใช้ไปแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรโดยประมาณ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าถูกใจคุณลูกค้าท่านใดก็ทักพัดหรือว่ายกหูโทรหาพัดได้เลยนะคะ นัดเข้ามา พูดคุยในเรื่องของดอกเบี้ยหรือว่ารายละเอียดเรื่องเอกสารต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะ พัดก็ขอฝากคุณลูกค้านะคะ ชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ว่าพัดจะรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถคันนี้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ